ตอนนี้เป็นเวลาตี 5 ตี 5:30กำลังจะเดินขึ้นไป ดูพระอาทิตย์ขึ้น ที่ยอดผานารายณ์ <laughs> มืด มองอะไรไม่เห็น มืดมากเลย ก็ เดี๋ยวสัก อีกกี่นาทีนะ
ไม่ใส่นาฬิกามา
อะไรนะ
ไม่ได้ใส่นาฬิกามา
ก็ อีกประมาณสัก มันจะมีแยกอะต้องเลี้ยวขวา โอเค เดี๋ยวไปชมพระอาทิตย์ขึ้นกัน ตอนนี้เรารอดูพระอาทิตย์ขึ้น มาตั้งแต่ตี 5รอดูเหมือนเขาแกล้งอะยังไม่ยอมขึ้นสักทีอะ แต่แสงคือมาแล้วนะ แสงคือเริ่มมาแล้วแต่คือยังไม่ยอมขึ้นมาเป็นดวงให้เห็นสักที หนาวมากเลยยอดนารายณ์เนี่ย โอ้โห เดินขึ้นมาตั้งแต่ตี 5เนาะใช่ไหมตี 5เกือบ ตี 5:30 ตี 5:30เดินขึ้นมาก็ หนาว แล้วก็หวังว่าจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นแต่ตอนนี้คือยังไม่ยอมมาสักที <laughs> ก็เลยได้จะถ่ายรูปเล่นกันไปก่อนในตอนนี้นะฮะเดี๋ยวรอสักครู่น่าจะขึ้น โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินกลับแคมป์ที่พักกันละ หลังจากที่ดูพระอาทิตย์ขึ้นไปแล้วถ่ายรูปกันเรียบร้อยแล้วก็ เดินทางกลับกันแล้วอันนั้นยอดผานารายณ์ สวยเหมือนเดิม หนาวเหมือนเดิม <laughs>
ลมแรง
เห็นไหมมาถึงปั๊บมี ดูพระอาทิตย์ขึ้นได้ดูฝนจะตกด้วย
มีฝนจะตกเลยนะของแถม
<laughs> บอกแล้วให้ขึ้นมาถ้าไม่ขึ้นมาโอ้เสียดายตายเลย แสงแรกสุดท้าย ของปี 2564 แต่แสงสุดท้ายของปี 64 คงไม่ได้เห็น <laughs> ถ้าจะได้เห็นต้องอยู่วันนี้อีกวันหนึ่ง <laughs> แต่ก็ดูเมื่อวานไปแล้วล่ะนับว่าเป็นแสงสุดท้ายก็แล้วกัน เดี๋ยวสักพักก็เดี๋ยวเราลงไปกินข้าวเก็บเต็นท์แล้วก็เตรียมลงกันละ
เช็คเอาท์ออกจ้า
<laughs> คุ้มมาก <laughs> เนี่ยคุ้มอยู่นะ ถึงจะไม่ได้เห็นทะเลหมอกเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าฝนไง แล้วก็ไอ้น้ำมันน้อยมันก็เลยไม่มีทะเลหมอก <sighs> โอเคเดี๋ยวเราลงไปกันละแล้วก็เตรียมตัวเดินทางกลับบ้าน <laughs> ไปเขาดาวต่อ <laughs> อันนี้ถือว่าเป็นทริปส่งท้ายปีใหม่ นะฮะเอ้ยปีเก่าดิ
ปีเก่า
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ต้อนรับปีใหม่
นะครับของช่องเรา ในช่วงเพิ่งมาทำช่วงนี้นะ TCT พาเที่ยวเนี่ย สนุกดีเหมือนกัน <laughs> เมื่อก่อนนี้ทำแต่มอเตอร์ไซค์อันนี้มาเดินแบบเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดก่อน แล้วก็ต่างจังหวัด จะไปเรื่อยๆนะฮะอนาคตอาจจะมีกลับมาขี่มอเตอร์ไซค์ถ่าย เดี๋ยวต้องรอดูกันก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลงที่พักกันก่อน บ๊ายบาย โอเคตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะที่เป็นจุดพักเติมน้ำจุดเดียวของเขาหลวง นะฮะ จุดเดียวเลยก็คือน้ำดิบตรงนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นทางน้ำธรรมชาติ นะครับน้ำในภูเขาเลยธรรมชาติเลยก็ เป็นจุดเดียวที่จะสามารถแวะเติมน้ำได้อย่างที่ผมบอกนะฮะว่าขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีจุดเติมน้ำเหมือนเมื่อก่อนที่จะมีท่อน้ำแล้วก็ต่อลงไปด้านล่าง นะครับแล้วจะมีก๊อกเอาไว้ให้ ต่อให้กินให้ดื่มแต่ตรงเนี้ย มีแค่จุดนี้จุดเดียวเท่านั้นนะครับก็คือนี้ นะเนี่ยแล้วก็มาลองได้เลย น้ำนี้ดื่มได้นะฮะน้ำเย็นดื่มได้เลย ล้างหน้าล้างอะไรได้เลย ล้างมือ เติมน้ำดื่มได้ฮะ เดี๋ยวผมเติมน้ำดีกว่า กินได้เลยครับ <laughs> อร่อย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ เดินลงต่อ ตอนนี้เราเดินมาถึงจุดน้ำดิบเราใช้เวลาประมาณ 40 นาทีนะครับเร็วมาก เร็วสุดๆ น่าจะใช้เวลาไม่เกิน3 ชั่วโมงก็คงลงไปถึงข้างล่างสัก2 ชั่วโมงนิดๆเฉลี่ยเวลาลงเร็วกว่าเดิมชั่วโมงหนึ่ง
น่าจะหาถังอะไรมาลองเนาะ
<laughs> ก็ปกติแล้วตรงนี้ถามว่าถังน้ำรองไปน้ำรองไปนี่กินได้ไหมมันก็ยังกินได้ฮะแต่ส่วนใหญ่คนจะมาตักล้างหน้ากันเขาเลยมีขันไว้ให้แล้วก็ เขาก็ปล่อยน้ำไหลไป
น้ำมันออกตลอดนะเนี่ย
ออกตลอดออกตลอดอันนี้เขาเจาะท่อจากท่อน้ำใต้ดินนะฮะ มันสามารถที่จะดื่ม อันนี้คือทางเข้าที่เราเข้ามาตอนแรกนะฮะ เดี๋ยวเราก็แค่เดินขึ้นไปหน้าป้ายอุทยานเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าอยากจะรณรงค์เรื่องของการรักษาความสะอาดนะครับแล้วก็รักษาความสงบเวลาที่เราเดินขึ้นเขานะครับ เมื่ออยู่ค่ายพักแรมแล้วเนี่ยที่นี่เขาจะมีกฎระเบียบก็คือว่าห้ามเสียงดังครับห้ามร้องเพลงเสียงดังห้ามเล่นดนตรีเปิดเพลงหรืออะไรก็ได้เสียงดังนะครับคุยกันได้ปกติครับไม่มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับงด ถ้าเจ้าหน้าที่เขาพบเจอเมื่อไหร่นะครับคือไล่ลงเลยนะครับ มีเคสตัวอย่างไปแล้วก็คือว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยขึ้นมาเสียงดังมากนะฮะแล้วเขาก็ ไล่ลงเลยทันทีตอนไหนก็ช่างครับถ้าเสียงดังคือไล่ลงเลยไม่ให้อยู่นะครับเพราะนั้นก็ให้ ระมัดระวังในเรื่องของเสียงนะฮะอย่าเสียงดังแล้วก็เก็บขยะลงมาด้วยนะครับของตัวเอง โอเคเดี๋ยวเราเดินขึ้นกัน ยูฮู มาถึงแล้ว ทางขึ้นยอดเขาแต่เราย้อนไปแล้วเราจะกลับ ใครอยาก adventure ใครอยากผจญภัยแนะนำเลยเขาหลวง
ป้ายออกเยอะ
เฮ้ยจ้า
ตายแล้วเว้ย
ปรับไม่ทันจากทางลงมาเป็นทางขึ้น เร็วๆเร็วเดี๋ยวเราจะได้ไปถึงทางออกพร้อมกัน
พัดทอง
ใกล้ถึงทางออกแล้วครับ
โอ้ยใกล้ถึงแล้วมันไกลจังหวะ
นี่เป็นทางขึ้น สุดท้ายก่อนถึงทางออก คือต้องบอกก่อนนะฮะว่าถ้าเกิดไปทางนู้นเป็นสวนทางนู้นมันเหมือนจะเป็นสวนสมุนไพรเอาไว้ศึกษาเกี่ยวกับ สมุนไพรต่างๆเพราะว่าตัว อุทยานเองก็จะมีป่าสมุนไพรเยอะมาก นะฮะ เยอะมากเลย อันนี้ก็จะมีแบบเขาจะมีป้ายบอกนะฮะนี่คือเป็นต้นพญารากดำก็คือ เนี่ยครับมีชื่อวิทยาศาสตร์มี QR code ถ้าใครอยากรู้ว่าพญารากดำเป็นยังไงรักษาสมุนไพรอะไรได้บ้างก็ลองสแกน QR code ดูครับแล้วก็จะมีข้อมูลเลย ฮัลโหล
อีกนิดเดียว
เร็ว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 ฮึบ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  ฮึบ
อุ้ยหลอกลานกอบกราบไปหมดเลยอะ
มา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 อีกเดี๋ยวเดียวเร็วเร็ว
น้ำหนึ่งใหม่
เดี๋ยวคุยกันครับเดี๋ยวคุยกันดูขับไปบอก บอกกันนะครับเดี๋ยวบอกกันอยากใครมาหรอก ไปเรื่อยเนี่ยถ้าไปเรื่อยก็ประมาณ4 ชั่วโมงครึ่งถึง5 ชั่วโมง
มาเร็วมาเร็ว
เหมือนนั่ง
เร็ว
เขาไม่ยากเย็นนี้ถ้าไปดูอาทิตย์ตกตอนเย็นนี้
อันที่จุดสูงสุดก็ควรจะไปเย็นนี้ใช่ไหมครับ
ถ้าจุดสูงสุดที่เขาพระไม่ยากเลยครับจากเราอยู่ปานกลาง1,200 เมตร
ควรจะไปวันนี้ใช่ไหม
วันนี้ครับวันนี้ไปดูอาทิตย์ตกนะครับตอนเช้าที่ผาละลายจะขึ้นไป400 เมตร
เขาแวะกันทุกจุดไหมครับ
ก็ถ้านอน2 คืนก็ไปทุกจุดเลยถ้านอนคืนเดียวก็ไปแค่2 จุดเพราะว่าล้า ครับ
หมายว่าขาไป
แล้วเขามีตากล้องรอถ่ายอยู่ข้างหน้า
เดินเรื่อยๆเดินครับตอนเย็นเขาดูอาทิตย์ตกเขาก็ไปดู
กล้องของเขาหลวงเหรอ
น้องครับน้องที่คืนครับ
ไป
ขอบคุณครับผม
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
อยู่แล้ว ปีใหม่ค่ะ
ถึงแล้ว
โอ้ย
3 ชั่วโมงเอ้ยตอนนี้ถึง โอ้
อันนี้
2 ชั่วโมงครึ่งพอดีเลย หยุดเวลา
โหแย่เลย
<laughs>
ค้นหาภาพถ่ายได้ตามนามบัตรได้เลย
ครับมีพี่ผู้ชายให้
พี่
อ๋อ
แล้ว
ผู้ชายใช่ไหม
เจอค่ะเจอเขาอยู่ตรงไหนคะ
เจอแล้ว ครึ่งทางแล้ว <laughs> น่าจะใช่ครับน่าจะถึง
มันถึงแล้วมั้งตอนเนี้ย
ใช่อันนี้เข้าจุดตรงไหนคะพี่
แล้ว หืม
อ่ะเอาไว้ตรง
นี่ไงคนไม้นี่ไง
โอ้หายหมดเลย
จะเหลือล่ะ <laughs> อ่า ไปแล้วเรียบร้อย Mission Complete
ฮ่า
จบทริปสิ้นปีเรียบร้อย
ถ่ายรูปข้างหน้าด้วย เหมือนที่เขารอถ่ายอยู่
<laughs> ไปแล้ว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 
โอ้ยขา ตะคริว
ไปไป อ้าว โอเค
ใช่ใช่ใช่
โอเคถึงข้างล่างเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย
สภาพ
<laughs> ให้มาอีกไหม
ไม่ ไม่มา
โอ้โหตอบแบบไม่คิดอะไรสักอย่าง
มียาดมไหมคะ
<laughs> เห็นไหม
อุ้ย
ผู้หญิงขึ้นได้ไหม
สบาย
สบายใช่ไหมสบายใช่ไหม
สบายจะสบายแล้วนะใกล้แล้วจะไปสบายแล้ว
<laughs> ก็คือเวลาจะขึ้นนะฮะเตรียมร่างกายเล็กน้อยนะฮะไม่น้อยเตรียมเยอะเลยเพราะว่าเราต้องเดินขึ้นน่ะถ้าเกิดคุณผู้หญิงอยากจะฝึกก็ให้เดินขึ้นบันได
เยอะเลย
หลายๆครั้งหลายๆขั้นหน่อยแล้วมันจะช่วยได้เยอะถ้าเกิดใครไม่ไหวก็กางเต็นท์ข้างล่างก็ได้หน้าอุทยานก็ได้ นะครับ โอเค เอาละไปแล้วบ๊ายบาย
โอ้ขยับโอเค
จบคลิป